สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้มาอัปเดตหมากถั่วพูให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ถั่วพูที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นค้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยแล้วนะครับ อายุของถั่วพูที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็ 40 วัน ที่ปลูกไว้ในกระถางนี่นะครับ 40 กว่าแล้วนะครับ 40 กว่าวัน ปลูกไว้ในกระถางโฟมนั่นเอง ถามว่าเป็นหน่วยบ่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ ดกเลยครับ ดกเลยนะครับ ก็นับได้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็บอกง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเครือละเจ็ดแปดหน่วยอยู่ครับ ดกมากๆ นี่ครับ มาเบิ่งเครือนี้ครับ นี่นะครับ หนึ่ง ขยับขึ้นมาอีกครับ สอง สามครับ ให้สังเกตอยู่เซ็นเตอร์นะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ ขึ้นมานี่ หก นี่ครับ เจ็ด นี่ครับ อันนี้อีกเครือหนึ่ง แล้วก็ดอกเต็มไปเลยครับ นี่นะครับ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ ปลูกไว้พอได้กิน นี่ครับ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับ เห็นไหมครับ หน่วยน้อยๆ กำลังนะครับ เพิ่งเป็นได้อาทิตย์เดียวนะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีหน่วยหลายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอแต่ดอกหลุดออกไปมันก็เห็นหน่วยน้อยแล้วครับ อาทิตย์หน้าก็ได้เก็บแล้วล่ะนะครับ อาทิตย์หน้าก็ได้เก็บแล้ว ส่วนอันนี้นะครับ หมากถั่วขอนะครับ หมากถั่วขอที่อัปเดตไว้เดือนที่แล้วนะครับ เดือนนี้ก็ขึ้นเทิงค้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นค้างแล้ว ฮอดพี้แล้วครับ เห็นไหมครับ จักหน่อยมันก็จะขึ้นเต็มหลังนี่นะครับ เต็มค้างนี่ก็ให้ความร่มรื่น ใส่หน้าฮ้อนพอดีเลยนะครับ แต่ว่าบักถั่วขอนี่ผมปลูกลงดินเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เพิ่นเคยปลูกเพิ่นบอกว่าอย่าปลูกใส่กระถางเด้อ ให้ปลูกลงดิน มันค่อยจะใหญ่เร็วนะครับ พอผมปลูกใส่ดิน ปลูกลงดินเลย บ่ปลูกใส่กระถางนะครับ ก็ได้ผลคือเพิ่นบอกนะครับ นั่นก็คือโตเร็วมากนะครับ อาจจะมีดอกแล้วครับ เอามาเบิ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดอกน้อย บักถั่วขอเริ่มนะครับ น่าจะมีดอกน้อยแล้วครับ นี่ครับ เห็นช่อดอกบ่ครับนี่ น่าจะเป็นดอกแล้วครับ เอา เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งในมื้อหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับ สวัสดีครับ